ผักกูด
นั่นไงนั่นไง
ก็อยู่ลึกพอลาวอยู่เด้อเนาะ
อะไรเนาะคือ
อ่างเด้อจ้ะ
เขียด
สิได้พอกินระเบิดโบเอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนจ้าตอนนี้เราก็อยู่ในดงของ ผักกูด เขากินอยู่บ่บ้านเขา นี่เขากินได้บ่โบ เขาอยากลอง มันเป็นน้ำอยู่บ่เนี่ยบ่เป็นน้ำ
น้ำเด้อ เจ้าอย่าเฮ็ดเจ้าอย่า
นี่ เขากินอยู่บ่เหรอ ไอ้บ่เคยกินเลยจ้ะอันนี้คือเราอยู่หลังบ้านนะ วันนี้เราจะมา
ใช่สวยงามเลยทุกคนเนี่ยผักกูด เป็น
ครัว
ผักกูด
แมงจีซอนกับเขียด
แล้วก็นั่งแบบมั่นใจ
บ่ได้หากินไกลด้วยจ้ะ
กินหลังบ้าน
หลังบ้าน KPP เป็นลำห้วย
เป็น
มีอึ่งนำได้บ่
เคยมีแบบ
ขี้กระเดือนก็หลายแฮง เหยียบเบิ่งนี่หลายเอานี่
นี่ จีซอน
ขี้กระเดือนได้หลาย
เราเคยเหยียบน้ำมีเฮาอุ้ย มีเฉย
เขียดทราย เหยียบอยู่ไสอยู่หลังพุ่นละวะ
เม็ด
นี่โอ้บ่ใส่
ไปแล้วไปแล้วข้างหลังเจ้า ไปเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
ไปใส่ เบิ่งนี่เบ้าแล้ว หลายขนาดโอ้ยแม่จีซอน
มันจีซอนจีซอนเราไปเหยียบจีซอนดีกว่า
เนาะไปเฮาขุดๆแล้วเฮาก็เอาน้ำสาดแล้วก็เหยียบละโบ
ไป
อยู่นี่นะ นี่นี่นี่ สิได้พอกินละเบอโบเอ้ย
นั่นแหละสองตัว
เออ บ่ได้เอาของมาพอมานี่มาแบบ สบายสบาย อ่างเด้อจ้ะ
เขียดทราย
เอาไปแกง
เราคิดว่าตัวใหญ่อยู่นะ
เนาะใหญ่กว่าอยู่พุ่นเนาะ
อิ่มอิ่มมันเป็นแบบเต็มเต็มอ่ะ
ว่าง่ายๆเหมือนแบบมีพยุงน้ำลาวล่ะ
บ่ค่อยมีคน
เฮ้ย อยู่ใส่เมื่อกี้นี่
บ่มีล่ะ
มี โบโบ
เฮ้ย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 อีหยังฮะ
เขียดสาย
ปู
มาจะใส่
ปูใหญ่แฮง
มาแต่นี่บ่ดอก
ปู เป็นอยู่ในดงผักกูด
ของข้างในค่อยเสก อือหือ โอ้โหปลาก็หลายด้วยอยู่นี่ ปลาก็เยอะนะ กบก็เยอะ เบิ่งนี่หูมันเลยเนี่ยโบ
นี่
อุ๊ย โบใส่ เขียดเด้อเมื่อกี้ได้
นี่
อยู่ใส่ โอ้ยเบาเขียด บ่ต้องไปหาไก่เนาะโบเอ้ย มื้อนี้ก็แจ้งข่าวหลาน
หลานที่ผู้ติดตามเป็น
ตอนนี้
ครักเนาะ
อัครไซ องครักษ์ของค่อย อยู่โรงพยาบาลเลยจ้ะ ถืกพร้าฟันมือ เอ็นจนขาดพี่น้องเอ้ย ลาวก็ได้ ลาวขี้คร้านถ่าข้อย
เราก็เลย
ไปก่อน <laughs> เราก็เลยเอาพร้า พร้าก็เลยถึกมือ
ใส่วิชาเนาะ
เออ ฮ้อนแล้วฮ้อนวิชา พร้าถึกมือก็น้อย หนัก บ่ ใส่ เห็นแล้วเมื่อกี้นี่
บ่เห็น
เจ้าเห็นอยู่บ่ อยู่นี่ คั่วไก่นี่บ่ทันลาว บ่คือลาวอยู่ในทรายเด้ ไหน นี่ดิ
จีซอน นี่แหละชื่อเขา
จีซอน
ชื่อเหมือนเกาหลีเลย จีซอน
เนาะ
จริงๆ แล้ว
พุ้นแหละ 3 มื้อสะสมไปเนาะ
แต่ทอดแซ่บๆ เลย
แบบนี้นะมันสิแซ่บกว่าไฟ ไต่ไฟเด้อปู จัก รสชาติมันบ่คือกันน่ะ บ่
เอาไปอยู่ เอาไปอยู่ ใช่แล้ว
นี่ นี่ นี่
บ่แม่น
แม่นอยู่บ่ ถ้ามันได้คั่วทุกที่นี่ ได้พอกินเนาะบ่เนาะ
แม่น แต่อันนี้
มันลื่น มันสไลด์ลง
ไว้
อะไรแก โอ้ย น้อยขนาดตัวนี้ ลี่เลย
ใหญ่มาก ใหญ่จัง
ได้การ
โอ้ย ไปเหยียบ
อยู่พุ้น ต้องเมือเอาคุ
มันอันนั้น
ต้องเมือเอาคุเด้ เบิ่งนี่ฮูหลายหลาย โปเหยียบนี่ก็ได้เด้นี่เด้
นั่นไง นั่นไง
แล้วก็อยู่ลึกพอลาวอยู่เด้อเนาะ
อะไรเนาะ
เห็นอยู่บ่ นี่ ไปใส่แล้ว ไปไหน ได้กินทอดจีซอนเฮา โอ้ย คนละอยากลงไปเด้ ต้องขึ้นลึกๆ เลยจ้ะ ตื้นเราก็บ่มีเนาะ นี่บ่ ใหญ่มาก โบขาข่อย พี่น้อง ไข่พำเต็มอยู่ จักตากล้องหรือไผสิตกก่อนกัน โอ้บ่
เจ้าตกก่อน
โอ้ ใหญ่ รับออเดอร์บ่โบ
ถ้าเอาไปเหยียบ ง่าย ง่าย
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เอาไปเบิ่งแนวโน้มก่อนเนาะ
แม่น
เราจะไปเอาคุเหยียบบัดนี้ ทุกคน
อยู่กับ
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันกับแม่เจ้า อันนี้เป็นสระหลวง เป็นสระคู่บ้านคู่เมืองของคุ้มสระหลวงนะ ก่อนที่เรามาทำอะไรเราก็ขอโทษขออภัย ขอเปิดทางหากินเนาะ สาธุ ถ้ายังผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มาโบเอากบเฮา ไผงัดก่อนละนี่ สิบ่อึดอีหยังเนาะ คนงัด
พากันงัดไปงัดมา
โอ้ย
นี่นะ
ย่านวะ มันไหม ฮอยมันไหมโบ บ่ค่อยมีฮูมันหั่นนะ สองสหายหั่น ดีแต่ว่าเขาด่ากันนะ แต่เขาบ่เคียดกันเนาะ เป้าหมาย พี่น้องเบิ่งนี่ อย่าว่าให้กันเด้อจ้ะ ข่อยมันเป็นเด็กบ้านนอก กินแบบนี้แหละเนาะโบเนาะ ชิมเบิ่งก่อน
แม่น แบบนี้นะแซ่บ
แซ่บแฮง บ่ส้มเลยโบ หวานขนาด บ่มีหนอน เนาะ หวานบ่ มันต้องไปคลุกกับอันนี้
แซ่บเนาะ
อย่ามา เราออกมาแล้ว วิธีของพราน ต้องได้อะไรสักอย่างใช่ไหมแก เราจะไม่กลับมือเปล่า
ส้มได้ใจมาก
เอาหลายก็บ่ได้จ้ะ เปรี้ยวแฮง แต่ว่าซื้อเขาก็ 10 บาทพุ้นเด้อโบ
แต่ว่าอร่อยนะ
เปรี้ยวแบบโอมา ทางนี้ เต็มเลยทุกคน จักสิเอาหน่วยใด มาครับ เอามามีง่ายๆ ทางนี้ เฮ้ย บุแตกได้ค่อยนะ ออกมาบ่ได้ อย่างนั้น ทุกคนจ้ะ เอาจะพอกิน เดี๋ยวจะมาใหม่เนาะ แต่มันแซ่บแบบนี้ รับออเดอร์ เปลี่ยนเป้าหมาย บ่ขายแล้วแมงจีซอน เบิ่ง
ดก
ดกเนาะ แต่มันบ่แซ่บ เว้าซะ มันส้มเนาะ
เอา เอา เอา
เอาไปหรือยัง แหน่
เอาจีซอน
จีซอนน่ะ อาบีดเหรอ อาบีดหรือจีซอนเนี่ย ขี้เรากินเสีย เอาทุกอย่างนะคะ วันนี้
เพราะว่าเราขั่วเนาะ รวมมิตร
ใช่
แมลงเย็นนี้
นี่ คืออยู่ได้ ใส่ อุ้ย อุ้ย หอย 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 มีความหวังแล้วบ่ บ่ ความหวังจักหน่อยจะแข็งจือ ก็มีหอยอยู่นี่ หากินยากเด้อจ้า มื้อนี้นะ หาทางใดก็จักสระเลยนี่ สามสี่สระละ ฮะ หนึ่ง โบ ทำไมอย่างวะ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีว่ะ
ไม่มี
แก ไม่ใช่ มาตัวนี้เนี่ยบอกงัดบ่ อุ้ย มีแกมาดู ใหญ่ด้วย
อะไรอ่ะ
ไส้เดือน พักก่อนให้น้องโบแล้วเนี่ย เอามาเนี่ย น้ำเดอะเดอะ
นี่จะสิหา
หอยเหรอ แซ่บอยู่ได้ล่ะ สไลด์ สไลด์ หาเบ้ากบ อยู่ใต้กกเสื้อของเจ้านะ กะปูอะ เฮ้ย เขาบ่เห็นเขาหรอก เฮ้ย MG MG นี่ นี่ นี่
เฮ้ย MG
นี่ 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 พัง พังตัว
พังตัว พังตัว เฮ็ดหยังกันนะจ้าหมานบ่
เอา คือเห็น
เอาเห็นน้ำหา หมานบ่จ้า
คือเห็น
หมานบ่จ้า
คือเห็นพางโตเลยไง
โอ้โตน้อยเองกลมกลืนกับต้นไม้
นี่พวก คือเสียวทางนี่วะ น้องอายไปหากินไปขนาดอายก็วูเวียดเอา ที่ไหนได้ เขาจะตัว
เจ้าตัวข่อยบ่ยาย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอยจุ
เฮ้ยอันนี้แก ยังไม่ตายนะยังมีน้ำนะ ต้องสัมผัส ได้ เจอแล้วทุกคน ต้องบีบก่อนนะ
ได้มีน้ำ พิสูจน์ หลักฐาน
ได้มีน้ำถ้ามีน้ำแสดงว่าหอยยัง
ยังไม่ตาย
ใช่ หน่อยโพด รับออเดอร์บ่เนาะเอากินพอปะเนี่ย โอเคพอกินได้จ้ะ